มาครับ Shopee Candy นะครับ ด่านที่ 986 นะครับ32บล็อกทึบก็65ที่มิลลี่ให้มา 20 move นะครับผม จัดมา ระเบิดมา โอ้โหทำลาย candy ที่กับบล็อกทึบไปก่อนนะครับ เก็บ item พิเศษ สวยงาม เพิ่มพื้นที่ของ candy นะครับ มาวางระเบิดรอบเมืองไปวางจรวด โอ้โห ไม่โดนระเบิดครับ แฝงหลวงพ่ออะไรมา ระเบิดเรารอดไปนะครับ
สุดไปเลยอ่ะ
จัดเลยครับ
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ สุดยอด ดีงาม
3 move ที่เหลือ
เลิศอ่ะ
เราจะวางระเบิด วางจรวดรอบเมืองกันอีกรอบนะครับ เป็น move สุดท้ายของเรา กับ move สุดท้ายที่เหลือกับ 6 item เยลลี่จัดไป โอ้โห ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับด่านนี้ ก็มีความยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสนุกดี item เยอะดีนะครับ อย่างที่บอกว่าพยายามทำลาย candy ที่ติดกับบล็อกทึบเพิ่มจำนวน candy ให้ได้นะครับผม เจอกันใหม่